และตอนนั้นช่วงปีหนึ่งหกถึงหนึ่งเก้าใครจะรู้มั้งว่าที่จังหวัดเลยที่อำเภอแห่งนี้ที่บนดอยแห่งนี้มีการสู้รบกันอยู่
สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผคบุกรุกที่นี่
พระองค์ก็
อย่างอย่างรุนแรงครับได้พระองค์ท่าน
มา
รัชกาลที่สิบปัจจุบันมาช่วยกู้สถานการณ์ไว้ ถ้าไม่ได้วันนั้นป่านนี้ที่นี่คงไม่มีคำว่า หมากแข้งหมู่ที่สี่ของอำเภอด่านซ้ายนะครับผม
ก็ช่วงนั้นมันมีหลายประเทศเนาะที่ที่ลุมที่จะรบกับประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นคอมมิวนิสต์นะครับในส่วนสายเนี้ยก็จะมีเกาหลีเหนือมีสหภาพโซเวียตสามสิบห้าประเทศใช่ไหมฮะแล้วก็จีนคอมมิวนิสต์
อยากจะได้
คิวบานะครับแล้วก็เวียดนาม
อืม
เหนือนะครับแล้วก็มีเขมรแล้วก็มีลาวนะครับในส่วนหนึ่งที่
อืม
บุกเข้าประเทศไทยเรา เริ่มมาต่อสู้กับบ้านเราที่ตรงเนี้ยนะครับที่ ห้วยสายใต้ในวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
นะครับหลังจากนั้นก็ เข้าต่อสู้กับ ชุดรักษาความปลอดภัยที่อยู่บ้านขี้เถ้าก็คือพันตำรวจตรี กิจสังกทรัพย์นะครับที่อยู่บ้านขี้เถ้านะครับก็ถอยร่นลงมาที่หมากแข้งเรา
โอ้
ครับก็ปะทะกันครั้งแรกที่ที่โรงเรียนนะครับทีนี้พวกผู้ก่อการร้ายตามมานะครับสุดท้ายเราก็ดูแล้วทำเลตรงนั้นเราเสียเปรียบไม่ปลอดภัยกันเลย
โอ้ ชัยภูมิไม่ดี
หาชัยภูมิก็คือขึ้นมาที่บริเวณอุทยานเทิดพระเกียรติตรงนี้นะครับมาตั้งฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งขึ้นก็แต่งตัดตอไม้อะไรเป็น สนามหอ
ท่านผู้ชม
ครับ
นี่แค่มีปืนแก๊ปแต่ว่าเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตย
อืม ครับ
กระบอกเดียวเขายิงขึ้นมาสู้
แล้วก็นายตำรวจว่าโอ้ยปืนบอกนี้ไม่ทันกินแล้วหลวงเอาปืนเอาปืนราชการไหม ตำรวจก็ลากปืนมาให้บอกหนึ่ง
เรายิงไหม
ยิงเลยครับผมยิงเลย
นปภครับ
นปภ
บาดเจ็บแล้วก็สั่งให้ฮอมารับ ทีนี้ พวกผคก็ซุ่มยิงฮอ
อืม
ฮอก็ ขึ้นจากฐานก็ไปไม่ไกลก็ตกกลางหมู่บ้าน
มีมีทหารเสียชีวิตด้วย
ตั้งแต่ ทหารไม่มีไม่ไม่ไม่เสียกับบาดเจ็บก็เฉพาะนักบินนะฮะ
จริงๆวันนั้นนะ ท่านเป็นสมเด็จพระบรมเนาะ
ครับผม
เราเองก็ไม่คิดหรอกว่าจะกล้าขนาดนั้นเนาะ เสียงปืนทั้งวันทั้งคืน
ใช่
โดดฮอลงมา
ครูเห็นด้วยตาสองข้างของครูเอง
ไม่เชื่อเลยว่านักเรียนประถมทำนั้นน่ะไม่รู้หรอกว่าพระองค์คือ พระโอรสของประมุขแห่งชาติ
มีฮอลำหนึ่งอ่ะ สีแปลกๆแปลกๆมาแล้วไม่วนแล้วก็หย่อนลงมาหย่อนลงมาแล้วก็หลังจากนั้นไม่ถึงพื้นประมาณ เออทุ่มหัวนี่แหละสองสอง ประมาณยี่ยี่สองเมตรสามเมตรอ่ะ
สองสามเมตรอ่ะ
แต่สองสามเมตรอ่ะพวกก็
อย่าอ่าคือ
กระโดดเลยกระโดดแล้วก็พร้อมกับอาวุธปืนพร้อมที่จะอารักขาต่อสู้กับ ฝ่ายพวกคอมมิวนิสต์พวกพวกก่อการร้ายอ่ะ
อ่า
ผมว่า ทหารคนนี้คือเก่งจังคือมามาจากไหนดูแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ดูองอาจเก่งเหมือนพระเอกเลยเหมือนพระเอกหนังอ่ะ
แล้ว อ่า
<laughs> ลงมานะครับผมคิดว่าตามภาษาผม
เราคิดอย่างนั้น ตามภาษา
บอกว่า ได้นายทหารคนนี้หล่อจริง
นายทหารคนนี้หล่อจริง เหมือนเหมือนเทวดาเลยเหมือนพระเอกเลยอ่ะเหมือนมิสเซมซาเลยโดดลงมาก็พร้อมปืนแล้วก็ปืนของท่านก็มีไอ้ลูกกล้องกล้องส่องทางไกลเนาะยิงติด เหมือนเหมือนเหมือนไม่เหมือนปืนทหารธรรมดานะ
นั่น
จะมีพิเศษนิดหนึ่งหน่อยคือมันมีกล้องอ่ะมีกล้องเล็งกระสุนอ่ะ
โอ้
โอ้
จับเป้าได้
จับเป้าได้
ตอนนั้นได้เห็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบไหม
เห็นครับ
เห็นท่านมายังไง
ท่านก็ขึ้นหอมากระโดดลงอย่างลูกว่านั่นนะแล้วผม ผมก็ไปเฝ้า เฝ้าผอคออยู่ที่โรงเรียนมันจะเข้ามาพระองค์เสด็จมาก็ ลงหอไปก็ ขึ้น ไปตรงที่เครื่องบินอยู่ก็มาดูว่าแม่ ทหารหรืออะไรก็ผมก็ยังไม่รู้ก็ดูดูไปดูมาเอ๊ะ มองดูหน้าท่านก็เอ๊ะสงสัยว่าเป็น เจ้าฟ้าชาย ผมก็สงสัยเลย
กำลังใจดีแล้วครับที่พระองค์ท่านมาโปรดมาเสด็จนะมาเยี่ยมมา มาให้กำลังใจ
แล้วช่วงนั้นผมเนี่ย ตั้งเป็นกองกำลังป้องกันหมู่บ้าน แล้วก็เอาปืนอีแก๊ปเนี่ย อัน รักษาพระองค์นะ
ดีใจไหม
ดีใจดีใจดีใจไกลครับสาธุเนี่ยกัน บารมีครับเพราะว่าพ้นบอกสอนกำลังใจก็มีขึ้นครับ
ผมมีความรู้สึกดีใจตื่นเต้นตั้งแต่วันที่ พระองค์ลง ที่หอแล้วครับก็ นับว่าเป็นบุญ บารมีของบ้านมะแข้งเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงเลย ถ้าพระองค์ไม่มานะเพราะว่าหน่วยงานอื่นๆขาดการติดต่อหมดแล้วไม่รู้ว่าหมู่บ้านมะแข้งจะเป็น อะไรไปหรือ ไม่รู้ว่าประวัติจะได้เขียนแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ พอดี พระองค์มา ก็ ทำให้เรานี่มีกำลังใจสู้ดีใจ ทุกคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยรักพระองค์สุดชีวิต ของรัชกาลที่สิบนะครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นพระองค์เสด็จกลับก็ พระองค์ได้ห่างกันอีกแปดวันพระองค์เสด็จกลับมาเมื่อวันที่ยี่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยตรงนี้นะครับก็เลยสร้างความ ปลื้มปิตินะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ก็คือตั้งแต่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับสมเด็จพระเทพสมเด็จพระหญิงจุฬาภรณ์แล้วก็โดยเฉพาะ นะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับที่ ทั้งๆที่บ้านเราอยู่ป่าเหมือนเมืองลับแลตรงนี้พระองค์ก็ยังให้ความ ใส่ใจให้ความสำคัญนะครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำให้พวกเราเนี่ยรำลึกถึงแล้วก็จึงทำ
ครับ
สถาปัตยกรรมที่เทิดทูนพระองค์ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำให้พวกเราเนี่ย มีที่อยู่มีที่กินมีแผ่นดินที่ได้อาศัย พระเจ้าอยู่หัวไม่ทิ้งเราทรงพระเจริญ อยู่ที่ไหนถึงจะไกลแต่พระองค์ก็ไม่เคยทิ้งประชาชนแล้วก็ที่สำคัญ
นอนง่ายๆนะคะชาวบ้านก็ใช้แฝกแฝกมาทำให้แล้วก็ท่านมีชุดมาชุดเดียว
ค่ะ
แล้วก็ใช้เป้สนามหนุนพระเศียรค่ะ
โอ้
แล้วตอนนั้นหนาวค่ะพี่เมียนหนาวมาก
อันนี้เป็นหอคอยหออยู่ยามดูรอบๆบริเวณฐาน
สังเกตการ แล้ววันนั้นได้ด้วยฝันและกำลังใจจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารท่านทรงมาเป็นนักรบแนวหน้า ท่านไม่ห่วงพระวรกายท่านไม่ห่วงชีวิต ท่านทรงมาเป็นฝันและกำลังใจและนำ พระสงฆ์นิกรและทหารกล้าเพื่อต่อสู้กับอริราชศัตรูที่มาลุกล้ำแผ่นดินไทยค่ะ
ชาวบ้านจะอยู่ติดฐานเนี่ยครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ฐานไม่แตกเพราะเรามีความสามัคคีและที่สำคัญเรามีเหนือหัวให้ใจเราจนกระทั่งบนฐานแห่งนี้มีความมั่นคงและก็ไม่ตกเป็นของชาติอื่นใด สงครามทางด้านการต่อสู้ยังไม่เท่ากับสงครามเท่าใช้ คำพูดที่ประหัตประหารกันอย่างทุกวันนี้ คนไทยไม่ทิ้งกันที่สำคัญคือพระเจ้าอยู่หัวไม่ทิ้งเรา ทรงพระเจริญ
ตรงเนี้ยมันเป็นที่คนเขาลืมหมดแล้วค่ะ
นะ
ตอนนั้นไม่มีใครไปมาหาสู่กันได้ถนนหนทางก็ไม่มีรัชกาลที่สิบนะคะ
เป็นคนสร้าง
ใช่
ทำได้ยังไงถ้าไม่ใช่พระพระบารมีของพระองค์
วันนี้เป็นวันที่พิเศษที่สุดค่ะพี่เมียนสี่สิบสี่ปีของวันนี้เนี่ย
ยังไง
บ่ายสามโมง
กี่นาที
ครึ่ง
เหรอ
สามสิบนาทีของวัน
ที่ห้า
สี่ปีที่แล้ววันที่ห้าพฤศจิกายน
สี่สิบสี่ปีที่แล้ว
ฮอลำหนึ่งเป็นสีแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็ลงมาลงมาลงมาประมาณช่วงตัวคนกว่าๆนี่แหละนะทหารนายทหารคนหนึ่งโดดลงมาแล้วก็ม้วนตัวตีนตีนม้วนลงมา
แปลกๆ เป็น
แล้วคอนี่ก็ม้วนออกไปเลย
แล้วเนื่องจากหอคอเนี่ยซุ่มโจมตีอยู่
ใช่
เหมือนจะตกแบบลำเก่า
ตอนพระองค์ท่านมานั้นพระชันษาน่าจะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแค่นั้นเอง
โอ้ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เราวันนี้เราจะมา รอรับพระองค์ท่าน
ที่
ที่ตรงที่พระองค์ท่านโดด
โดดฮอ
ลงมาค่ะแล้วเราทำอนุสาวรีย์ไว้ตรงนั้นแล้วค่ะ
ที่นั่นคือสิ่งที่เตือนใจแล้วก็ที่สำคัญทำความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องที่บ้านหมากแข้งว่า พระเจ้าอยู่หัวไม่เคยทิ้งเรา
มันนอนไม่หลับแล้วก็ต้องคิดถึงอ่ะ
คิดถึงใครคิดถึงใคร
พระเจ้าอยู่หัว คิดถึง วันที่พระองค์เสด็จนะ
เป็น มหากรุณาธิคุณแก่ ประชาชนบ้านหมากแข้งของเรา
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
รักบ้านมะแข้งรักประชาชนบ้านมะแข้งจริงๆ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ทรงพระเจริญอำเภออะไร
อำเภอปากแข้ง
หนึ่งสองสามอำเภอด่านซ้ายจังหวัด เลยชาวอะไรบ้านอะไร
บ้านหมากแข้ง
ทรงพระเจริญ
มาอยากให้มาครับ
นะ
อยากให้มาครับ
คิดถึงพระองค์ไหม
คิดถึงครับ
ในหลวงมาเยี่ยมพวกเราอีกทรงพระเจริญ
เพราะพระบารมีแล้วก็น้ำพระทัยจากในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะที่ท่านทรงมา ต่อสู้กับผกคจนกระทั่ง ทุกวันนี้แผ่นดินแห่งนี้ ย่างเข้าสู่ปีที่สี่สิบสี่แล้วค่ะ เด็กๆเหล่านี้ถึงจะเกิดในยุคนั้นไม่ทันแต่เธอนั้นก็ ลูกๆหลานๆก็อยากจะยนโฉมพระบารมีเหมือนกัน
ทรงพระเจริญ
หมากแข้งแห่งนี้กลับมาเจริญงอกงามทำประกอบสัมมาอาชีพกสิกรรมกันทำด้วยความรักทำด้วยความศรัทธารำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้ทรงมาเป็นฝันและกำลังใจในการสู้รบกับผอค
ถ้าไม่มีพระองค์มาร่วมรบวันนั้นเราก็ไม่มีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับอยากให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมา เยี่ยมเยียนประชาชน ที่บ้านหมากแข้งอีกครั้งครับขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
ขอให้พระองค์ มาเยี่ยมเยียน ลูกหลานชาวบ้าน ที่มาแข้งอีกครั้งนะครับทรงพระเจริญสาธุครับ
ทรงพระเจริญ
อยากให้พระองค์มาเยี่ยมบ้านหมากแข้งเราอีก
ค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะนี่คือลูกๆหลานๆที่อยากเห็นอยากจะชมพระบารมีของ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ
ทรงพระเจริญครับ
สี่สิบสี่ปีประชาชนคิดถึงเขาอยากเห็นเขาอยากจะกราบฝ่าพระบาทที่มาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าไม่มีวันนั้นก็จะไม่มีวันนี้เพราะพระบารมี สี่สิบสี่ ปีทำให้ประชาชีมีความสุขเจ้าค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเจ้าขาจะเห็นว่าพระยืนลีลาเนี่ยสวยงามมากท่านผู้ชมเจ้าขาสกายวอล์กนั้นสวยงามอย่างไรแล้วก็หวาดเสียวอย่างไรไปดูกัน ท่านผู้ชม
เสียวมากค่ะ
ก็เนี่ยค่ะ การที่เราจะได้ดูได้ชมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเขาทำเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีความสุขเรากลัวไหมคะไม่กลัวค่ะท่านผู้ชม เวลาเรากลัวเราก็เดินหนีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นว่าครูปั๊มเนี่ยค่ะฉันก็เดินไปหาครูปั๊มครูปั๊มก็ตัวอ้วนแกก็เลย
ดีนะ
นะ
คือนี่คือ
อากาศดี
นี่คือประเทศไทย
ความสวยนี่สูงจากน่าจะน้ำจากน้ำทะเลประมาณสักพันฝ่าฟิตนะคะอันนี้ถ้าได้แล้วเขาจะมีเนี่ยค่ะรองเท้าเพื่อที่จะกันในการที่จะติดขวดทรายหรือว่าติดเพชรนิลจินดาที่มันกรีดกระจกและทำลายให้กระจกเนี่ยได้ มีร่องรอยมีร้าวอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาแล้วก็ safety มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นที่นี่อบตเขาทำดีมากแล้วก็เป็นการเช็ควิวที่ออกมาถึงเพื่อนบ้านเราเลยนะคะเขาไม่ได้เพื่อนพี่เมืองน้องเขาเรียกเพื่อนเรา
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านกันสปปลาวเราจะเห็นว่าพี่พี่มาที่พี่ที่
<laughs> ยายระวังยาย
ท่านผู้ชมที่
แต่ไม่ต้องกลัวนะมันแข็งแรง
แรงอัดนี่เขย่ายังยังไม่เป็นไรท่านผู้ชมจะเห็นไหมเนี่ยค่ะ แต่ที่จริงเราเราเดินตรงนู้นก็ได้
เดินตรงไหนจริงมันเดินตรงไหนก็ได้
ได้ค่ะเพราะว่าเขา safety ให้เราอยู่แล้วค่ะพี่สุโอเคใช่ไหมแล้วแล้วแล้วรอพี่อ๋อยกับพี่พี่สุทำไมเขาไม่มา
เขากลัวค่ะ
มาไอ้ไอ้สุมาเดี๋ยวยายไปจูงมาให้เร็ว <laughs> มา เห็นไหมพี่สุมาจากไหน
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพเลยเวลาไปเชียงคานเมื่อคืนนี้
ว่าจะไปอยู่เนี่ย
ไปเชียงคานเหมือนจะไปเสม็ดเลยนะ
อ่ะคล้ายๆกัน
เสร็จที่เชียงคาน
แน่นอน
กลัวไหมคะ ไม่กลัว พระมหากษัตริย์นี่สำคัญไหม
ค่ะสำคัญค่ะ
เราต้องเทิดทูน
ค่ะ
องค์สถาบัน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
แต่ถ้ามองลงไป
กลัว
<laughs> มาจากเลยประมาณสามสิบกิโลไปเชียงคานอีกสามสิบกิโลตัวนี้อยู่กลางพอดีแต่เข้ามาประมาณยี่สิบกิโล ทางเดี๋ยวนี้สบายค่ะกำลังทำให้ท่านสะดวกสบายอยู่ประเทศไทยมีความสุขไหมคะ
มีความสุขมาก
ค่ะอยู่ประเทศไทยมีความสุขสวยและเสียวหนึ่งเดียวในประเทศไทย อยู่ที่ไหนไม่ถูกใจเท่าบ้านเราเฮ้ มันมากมัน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 เสียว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  เราได้เห็นเราได้เจอพันธมิตรของเราเพื่อนพ้องน้องพี่
พี่หมูตะวันแม็กอินทอส
อะไรไอ้จริง
ถอดถอดแว่นให้แกดู
มีหมูอ่ะเฮ้ยเฮ้ย กลับมาเถิดวันวานนั้นนั้นมือกองมือกอง
มือกองนะมือกองนั่นมันก็เด็กๆมือกอง
มือกองมีหมูแล้วก็ใครคน
อู
อู อูต้นสามคนที่ก็ดังๆ
ก็มีสักครั้งในชีวิตหนึ่ง จะซาบซึ้งกับหัวใจ
นี่แม่น้ำเหืองแม่น้ำโขงเข้ามาบรรจบกัน
โอ้
คือ
สองสาย
เขาเรียกว่าปากเหือง
ปากเหือง
แล้วก็คือเป็นจุดที่แม่น้ำโขงเข้าสู่ประเทศไทยเป็นจุดที่สอง
โอ้ค่ะ
ครับผม
นี่คือความสวยงามและที่สำคัญฝั่งนู้นเป็นเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเรา
สปปลาว
อันนี้คือมาจากลาวแต่พอเข้าตรงนี้ปั๊บก็จะเป็นของเข้ามาในแผ่นดินไทยคนละครึ่งกันละเห็นไหมครับ
คนละหน่อย
ครับผม
ปากแดงแดง
จะไว้ใจได้ค่ะลูกไข่ว่าร้องดีเหลือเกิน
จะไว้ใจ
ได้ค่ะ
ขอโทษที่ขับไปเป็นมาลีกี้ก็เคยน้อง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 เราก็ไป
ความเดิมตอนที่แล้วในหลวงรัชกาลที่สิบได้ทรงร่วมรบขับไล่ผกคออกไปจากหมู่บ้านหมากแข้งทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขชาวบ้านจึงมีความศรัทธาสร้างพระพุทธรูป หนึ่งพันสองร้อย กว่าองค์เพื่อถวายพระองค์และตั้งชื่อว่าภูพระเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบร่มเย็นจังหวัดเลยมีสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นอำเภอเชียงคานตลาดเก่าที่สวยงามริมโขงการแสดงผีตาโขนที่เพิ่มมาก็สกายวอล์คเขาบอกว่าเสียวแต่สวย เรื่องราวของไม้ประดับที่สวยงามสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละค่ะเพราะอากาศดีนี่คือความสวยงามของจังหวัดเลย
แต่ถ้าไม่มีพระองค์ท่านในวันนั้น
ก็
ก็จะไม่มีเลยในวันนี้
ทางที่จะขึ้นวัดป่าห้วยลาดค่ะที่พระพันปีหลวงทรงร่วมสร้างเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ มาทำบุญสถาปัตยกรรมสวยงามมากที่ท่านเห็นเนี่ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนี่คือศาลาเฉลิมพระเกียรติวัดป่าห้วยลาดนะคะที่ตำบลสารตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยพระพันปีหลวงท่านทรงสร้างไว้เนี่ยค่ะนี่คือความสวยงามและก็ธรรมชาติมากปลาอยู่ในโน้นจระเข้อยู่นี่ใครบอกว่าจระเข้จะกินปลาไม่เลยค่ะเพราะจระเข้กินลูกแก้วอยู่นี่ค่ะปลาเลยค่ะตกใจ
เลยเนี่ยเป็นจังหวัดที่โชคดีเพราะว่า เกือบทุกพระองค์เลยที่ที่เสด็จแล้วก็ให้
เสด็จมา ให้ พระพันปีหลวงได้สร้างไว้ให้กับพี่น้องประชาชน ใหญ่มากโอ้โหนี่คือพระพันปีหลวงท่านได้สร้างไว้เพื่อประสบนิกรพี่น้องคนไทยทั่วประเทศและที่สำคัญนี่คือหยกขาว ที่ พระพันปีหลวงนะคะได้ทรงพระราชทานไว้ สาธุ สาธุ รัชกาลที่สิบพระองค์สืบสานต่อยอดกับเสด็จพ่อของพระองค์ท่าน
จะต้องรำลึกถึงพระองค์ท่านทั้งสองค่ะ
รวมถึงรัชกาลที่สิบ
รวมถึงรัชกาลที่สิบด้วยค่ะ
ปิดทองหลังพระโดยแท้จริง
ถูกต้องค่ะ
ถ้าไม่มีพระองค์ท่านในวันนั้นเมื่อ สี่สิบสี่ ปีมาแล้ว
จ้ะ
ไม่มีหมากแข้ง
ไม่มีมาแข้ง
และอาจจะไม่มีจังหวัดเลย
กระเปงค่ะ
กระเปง
ท่านให้อ่าเป็นชุดของประจำวัดค่ะ
แล้วก็จะมีผ้าพันคอแล้วก็เสื้อเป็นเสื้อ ผ้าฝ้ายสวยๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
เป็นเอกลักษณ์ ของจังหวัดเลย
ค่ะ พระพันปีหลวงเป็นคนออกแบบให้นะคะ
โอ้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงพระเจริญ
ค่ะ
ทรงพระเจริญ นี่คือความสมบูรณ์หลังจากที่สงครามเลิก สี่สิบสี่ ปีมีอย่างนี้ให้ดูแล้วก็มีอย่างนี้ให้กินแล้วมีแผ่นดินที่สงบร่มเย็นเพราะพระบารมีของรัชกาลที่สิบเจ้าค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าขาจะเห็นเนี่ยค่ะแม่ป๊อตเห็นไหมว่าสวยไหมการแกะสลักสวยงามมาก แม่ยูดูทั้งสองฝั่งนี้ใหญ่และเสาก็ใหญ่ที่สำคัญนาคที่ห้อยลงมาสองทั้งสองสายเลยแล้วก็พระที่พระยืนที่ยืนอยู่เนี่ยเป็นหยกสีเขียวสวยงามมากเดี๋ยวฉันจะพาสองแม่กันหนึ่งยายเนี่ยเข้าไปดูข้างในว่าวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองจะสวยงามขนาดไหนข้างหลังเป็นพระกิ่งปวเรศที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ที่สำคัญเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเจ้าค่ะ
ประมาณค่าไม่ได้ค่ะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ เราจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต
นี่คือวัดสมเด็จมิ่งเมืองที่เนี่ยค่ะสมเด็จย่าท่านได้ทรงสร้างไว้เป็นประติมากรรมเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้วก็ไม่มีที่ใดที่จะสวยขนาดนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักไม่ว่าแกจะเขียนภาพบนฝาผนังจะเห็นว่าเราเกิดมาเป็นดินไทยเราต้องนับถือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทรงพระเจริญ อยู่ในวัดด้วยเราจะต้องสาธุ